สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy ตะกร้อไทยนะคะ พาไทยคืนท็อป ห้า หลังจากเอาชนะคู่แข่งนะคะ แล้วก็คว้าเหรียญทองได้สำเร็จค่ะ วันนี้เราจะมาสรุปเหรียญรางวัลในเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง กันค่ะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะคะ สองห้าหกหก นะคะ สรุปเหรียญเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดค่ะ ในช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเก้า กันยาเวลา สิบสามนาฬิกาค่ะ หลังจากการชิงเหรียญทองในวันที่ หก นะคะ และก็มีการชิงชัยทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด เหรียญทองค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ ยังคงเป็นเจ้าภาพจีนค่ะ ที่ขยับเข้าใกล้ หนึ่งร้อย เหรียญแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ เก็บเพิ่มไปอีก เก้าสิบห้า เหรียญทอง ห้าสิบหก เหรียญเงิน และ ยี่สิบแปด เหรียญทองแดงค่ะ ขณะที่อันดับสองนะคะ เป็นเกาหลีใต้ค่ะ ตามมาห่างๆ ยี่สิบสี่ เหรียญทอง ยี่สิบสี่ เหรียญเงิน และ สี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดงค่ะ และอันดับสามเป็นญี่ปุ่นค่ะ มี ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สามสิบเอ็ด เหรียญเงิน และ สามสิบสอง เหรียญทองแดงค่ะ ด้านทีมชาติไทยของเรานะคะ วันนี้ได้เพิ่มมาอีก สอง เหรียญค่ะ จากเซปักตะกร้อประเภททีมชุดโดยทีมหญิงนะคะ เอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สองต่อศูนย์ เซตค่ะ คู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศนะคะ คว้าแชมป์สมัยที่ สี่ ติดต่อกัน และเป็นเหรียญทองสมัยที่ หก นะคะ และทีมชายเอาชนะมาเลเซียไปได้ สองต่อศูนย์ เซตเช่นเดียวกันค่ะ คว้าแชมป์สมัยที่ เจ็ด นะคะ ติดต่อกันนับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ค่ะ ล่าสุดนะคะ ก็เลยทำให้ทัพนักกีฬาไทยของเราได้มาแล้วทั้งหมด แปด เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน และ เก้า เหรียญทองแดงค่ะ ขึ้นจากอันดับที่ หก เมื่อวานนี้นะคะ กลับมาสู่อันดับที่ ห้า เหมือนเดิมแล้วค่ะ ในตารางเหรียญเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ค่ะ ทางรายการ Volley Crazy นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทัพนักกีฬาไทยของเราด้วยนะคะ ที่สามารถกลับมาอยู่อันดับที่ ห้า ในตารางเหรียญเอเชียนเกมในครั้งนี้ได้สำเร็จค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้เห็นตารางเหรียญเอเชียนเกมในครั้งนี้แล้ว คิดว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะรักษาอันดับ ห้า ไว้ได้ตลอดไปไหม หรือจะสามารถกระเถิบขึ้นไปติด หนึ่งในสาม ในการแข่งขันเอเชียนเกมในครั้งนี้ค่ะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ